สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องหญิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ้น้อยน้องหญิงครับ ครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ จักหมอกจักควันครับพี่น้องเบิ่งเนี่ย แต่ว่าหมอกก็หนาครับ หมอกหลาย เช้านี้เป็นเช้าวันที่ 17 นะครับ เป็นเช้าที่หลายๆ คนตั้งตารอนะครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อพี่น้อง กับงานบุญผ้าป่าที่ผ่านมานะครับ ยอดเงินทั้งหมดนะครับพี่น้อง กะอยู่ที่ 1,137,375 นะครับ จะอยู่ที่ 375 นะครับพี่น้อง ยอดป้าย ยอดรวมป้ายทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ 375 นะครับ แล้วก็ยอดคงเหลือนะครับ ที่ได้ส่งวัดนะครับ มอบถวายทางวัด ก็คือ 556,415 นะครับ 415 นะครับ ยอด 415 บาทนะครับ ยอด กะเพื่อมีโชคมีหมานนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เหมือนตอนงานบุญกฐินนะครับ ตอนนั้นกะหลายๆ ท่านหลายๆ คนเพิ่นมีโชคนำกันนะครับ <coughs> ส่วนตัวเลขอื่นกะบ่ฮู้นำครับพี่น้องว่า <laughs> มีทางใด ไผฝันจั่งใดแหน่จั่งซี้นะครับ ก็มีสองโตนี่แหละครับ ให้พ่อแม่พี่น้อง FC จับใส่กันเอานะครับ ส่วนที่เกี่ยวข้องอีกก็คือทะเบียนรถนะครับ ของพ่ออ้วนนะครับ ที่รถเพิ่นบ่สามารถขี่กลับบ้านได้ ได้จอดอยู่นี่ครับพี่น้องนะ ทะเบียนกะ 1665 นะครับ อัน 16 นี่มันเป็นวันครูนะครับพี่น้อง เพิ่นก็คือสิบ่รับดอก บ่ขายเพิ่นว่า 665 นี่ก็สิมาเบิ้ลอีกอยู่บ่ ว่าซั่น เช้านี้อากาศดีเป็นเช้าแห่งความหวังครับ หาลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อได้รางวัลที่ 1 นำเขาครับ โชคหมาน สิได้จ้างน้องอุ๋งอิ๋งไปร้องเพลงให้ฟังนะครับ <coughs> ดีดี มื้อนี้อยู่กับดีดีครับ เมื่อคืนกะน้องก็ไปงานเลี้ยง งานเลี้ยงปีใหม่ของพ่อช้างนะครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ที่เพิ่นจัดงานเลี้ยงให้กับทีมงานของเพิ่นนะครับ อยู่ที่บ้าน อยู่ที่บริษัทศรีสะเกษสร้างบ้านเพิ่นนะครับ ก็ได้รับเชิญน้องอุ๋งอิ๋ง รับเชิญตัน เพื่อที่จะไปมอบความสุขให้กับทีมงานเพิ่นนะครับ <coughs> เว้าแล้ว พอเว้าแล้วมันสิไอครับ <coughs> เว้าแล้วมันสิไอนะครับพี่น้อง <coughs> คันๆ คอจั่งใดดอก บรรยากาศครับ งัวน้อย งัวกำลังเป็นบ่าวเป็นสาวครับพี่น้อง นี่ ส่วนตัวนั้นคือวาสนาครับ ย่างไปแล้วพุ้น ดุมๆ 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 พุ้น งัวควายอยู่ท่ามกลางแสงอาทิตย์ ภาพที่สวยงามครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆ เด้อครับ ที่คอยให้กำลังใจทางทีมงานรถตู้ ทางครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ <coughs> บางท่านบางคนเพิ่นกะ เรื่องราวแบบนี้เนาะ เพิ่นกะเข้าใจ เพิ่นกะว่า เขาเว้านั่นคือ เขาเว้าถึงประเด็นของครูหมอนอิง ว่าเป็นหยังเป็นผู้ติดตามคือบ่ติดตามพ่อเอก เป็นหยังคือให้พ่อเอกมากับน้องสองคน เพิ่นเว้าแบบนี้นะครับ แต่ว่าความหมายที่เพิ่นว่าเป็นหยังคือให้พ่อเอกมากับน้องสองคน คำนี้นี่มันเพิ่งมีมามื้อวานนะครับ มื้อที่พ่อเอกไปกับน้อง แต่มื้อที่ผ่านๆ มาก็คือครูหมอนบ่ได้ไปกับน้อง แต่ว่าก็มีแม่หน่อยไปนำจั่งซี้ ก็บ่มีคอมเมนต์คนนี้เข้ามา คอมเมนต์แบบนี้เข้ามานะครับ มันบ่งบอกถึงว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับครูหมอนอิง ประเด็นครูหมอนอิงคืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ประเด็นนี้คือคนที่มีอคติ มีจิตใจต่ำ มีความคิดของเจ้าของมาใส่ผู้อื่น เอาซื่อคือว่าเป็นคนแบบใดก็สิคิดได้แบบนั้นนะครับ แต่คือว่าล่ะพี่น้อง ผู้ใดที่คิดบ่ดีกับครอบครัวน้อง อยู่บ่เป็นสุขดอกครับ บ่ต้องมีผู้ใดเฮ็ดหยังครับ แต่ชีวิตสิเริ่มเห็นไปเองนะครับ ถึงแม้ว่าชีวิตสิบ่ดีขึ้น แต่ก็ ถึงแม้ว่าสิบ่มีผู้ใดเฮ็ดอิหยังชีวิต แต่ว่าจิตใจเพิ่นก็สิร้อนรุ่ม กลุ้มใจ กระวนกระวาย อยู่บ่ม่วน อยู่บ่สุข แต่ว่ากว่าพวกคนพวกนี้สิหมดไป <laughs> ทางครอบครัวน้องก็สิเป็นประสาทก่อนล่ะพี่น้อง <laughs> ปวดประสาทกับคนพวกนี้นะ สิบ่ให้คิดมันก็เป็นไปบ่ได้เด้ครับ คนเฮา สิให้นั่งซื่อๆ คือตอไม้ตอไหล ไผเว้าอิหยังก็เสย ผู้ใดเว้าอิหยังก็ต้องยอมรับ ผู้ใดเว้าอิหยังก็ต้องเงียบ ต้องเก็บมา มันเป็นไปบ่ได้ครับพี่น้อง ต่อให้เจ้าสิจิตใจเข้มแข็งก็ซ่าง อย่างน้อยๆ เฮาก็ต้องมีการโต้ตอบ อย่างน้อยๆ เฮาก็ต้องมีการอธิบาย ว่าสิ่งที่พวกเขาคิด สิ่งที่พวกเขาเว้านะ มันบ่แม่น มันเป็นไปบ่ได้ มันไม่ใช่เรื่องจริง ป๊าด สอดแจ้งพี่น้อง พู้น มาแต่เบิ่งสาวน้อยครับ คักบ่สาวน้อยบ้านโพนข่าเมื่อคืน นะ ม่วนๆ กันไปครับพี่น้อง เสพแต่ข่าวที่มันมีความสุขกับชีวิตเนาะครับเนาะ ข่าวใดที่มันบ่มีความสุขกะเก็บไว้ก่อนครับ เรื่องพวกนี้เฮาเบิ่ง แล้วก็หาความสุขให้กับชีวิต ให้กับร่างกายของเฮา ให้กับจิตใจของเฮานะครับ เอ้า ไผเห่าไอ้ ไผเห่าไอ้ดุกดิก เอ้า เมียไอ้โดเห่าแล้ว ดุกดิก เอ้า เมียไอ้โดเห่าแล้ว <coughs> เพิ่นเห่าเอิ้นโดครับ เพิ่นเอิ้นโดเด้นั่น เห็นโดเล่นกับน้อง เพิ่นเห็นโดเลย เพิ่นเอิ้นโด วันนี้วันดีครับ ขอให้เป็นวันที่โชคดีของพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆ ท่านหลายๆ คนเนาะครับเนาะ ขอให้เป็นวันที่โชคดีของพ่อแม่พี่น้อง FC ทั่วโลกนะครับ เนื่องจากว่าทางเจ้าภาพ ทางเจ้ามือ เพิ่นบ่ได้อั้นตัวนี้นะครับ เพิ่นไปอั้นของอาจารย์นอตตี้เนาะครับเนาะ ก็ขอให้มีโชคมีชัยกันสู่ผู้สู่คนครับ เอา เมียเอิ้นโดต้องฟ้าวมาครับนี่ เบิ่ง เมียเอิ้นก็ต้องฟ้าวมา ป๊าด เป็นจั่งใดล่ะ ไปแล้วพุ้น โอ้ยเนาะ โอ้ย ตาย ตาย ตายโด เสียชื่อเสียงหมดโดเอ้ย เมียเฮาเอิ้นแค่นี้แล่นปุ๊ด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 มาเลยบาดนี้แหม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาหน่อยเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ